แต่เมื่อกี้ตอนนั่งคุยกัน <laughs> ข้างนอก ช่างนนท์บอกว่ามีคนมาดูและมีคนชิมแล้วบอกว่าสวนของเราเป็นยังไงนะครับ
หวานมากครับ
นี่คือทุเรียนภูเขาไฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่เขาไปมาจะต้องมาซื้อที่พี่นนท์
ครับผม
ถูกไหมครับพี่นนท์ครับแล้วก็ไอ้เก้าสิบต้นเนี่ยมันได้กี่ตันละปีเนี้ยพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อ ได้อยู่ประมาณ สิบสี่ตันครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรที่รักยิ่งครับ ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนวันนี้มาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานที่สวนช่างนนท์หมู่แปดครับบ้านซำเบงตำบลกระแชงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษหรือที่เรียกกันว่าสวนทุเรียนภูเขาไฟช่างนนท์แน่ ไม่ธรรมดาทีเดียว เคยมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับตอนนั้นมาติดตาม การบำรุงผล ผลเขาเท่ากระป๋องนมนะครับแล้วผลเท่ากระป๋องนมน่ะมันได้กี่ตันกันล่ะครับในสวนแห่งนี้และสวนแห่งนี้ปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรกันไปติดตามกันครับพบกับช่างนนท์ครับสวัสดีครับช่างนนท์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมช่างนนท์ครับมีชื่อจริงนามสกุลจริงว่า
ครับผม ผมนายบัญชานามประสบ หมู่แปด ตำบลกระแชง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ
โอ้โหรายงานตัวชัดเจนมากนะครับช่างนนท์เล่าให้ผมฟังหน่อยครับตอนที่ปีหกสามที่ผมมาถ่ายทำรายการนะมาติดตามการใช้เวอร์แพนเวอร์แพนกระซานนั้นตอนนั้นช่างนนท์อายุทุเรียนของเราเนี่ยมันกี่ปีกันครับ
น่าจะห้าปีครับอาจารย์
ตอนที่ผมมานะนะ
ครับ
ทุเรียนห้าปีมีและมี
ห้า สี่ปีจะเข้าห้าแล้วครับอาจารย์
อ๋อสี่ปีจะเข้าห้าปีนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ก็มีหมอนทองเยอะหน่อยครับ มี มีก้านยาวอยู่ห้า ประมาณห้าหกต้นนะครับ
ห้าหกต้นนอกนั้นเป็นหมอนทองนะครับ
ใช่ครับ
หมอนทองกี่ต้นกันครับเนี่ย
อ่า รวมกันก็เก้าสิบครับ
เก้าสิบต้นนะครับ
ครับ
ผมก็ถามเลยกันแล้วกันตอนที่บำรุงตอนนั้นที่บอกว่า ผลทุเรียนของเราเท่ากับป๋องนมนะตอนนั้นเจอกับ เวอร์แพนเวอร์แพนกระซานนะนะครับ แล้วนำมาบำรุงอย่างไรครับ
ก็ผมจะฉีดทุกเจ็ดวันครับ ฉีดหมดประมาณสามถังสองร้อยลิตรนะครับ
ครับ
ก็จะผสมสามร้อยซีซีต่อถังสองร้อยลิตร
อะไรสามร้อยซีซีครับไคโตซาน
อ่าใช่ครับ
ไคโตซานสามร้อยซีซีน้ำสองร้อยลิตรถูกไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วเวอร์แพนล่ะครับ
เวอร์แพนผมจะใส่เป็นสามช้อนครับ สามช้อนชา
สามช้อนชา
ครับ
โอ้อันนี้ก็อีกแปลกไปอีกแบบนะ
ก็ ก็ ก็เป็น เป็นช่วงจังหวะเหมือนกันครับ
ครับผมแล้วนี่ก็สามร้อยซีซีไคโตซานพร้อมกับน้ำสองร้อยลิตร
ครับ ครับผม
ถูกไหมครับก็พ่นตอนที่ลูกเท่ากระป๋องนม
ครับ
ตอนตอนนั้นมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ
ก็ลูก ลูก ดู ดูที่ลูกว่าลูก รู้สึกว่ามันโต โต โตเร็วครับ โตแบบ ตัววันตัวคืนนะครับ
ครับตัวเร็วกว่าเพื่อนบ้านมันก็เถอะ
ครับผม
ที่เขาอายุรุ่นเราคราวเดียวกับเรา
ใช่ครับ
ถูกไหมครับพอหลังจากที่มันเป็นกระป๋องนมแล้วเราพ่นไปอีกสักกี่ครั้งครับมันถึงจะขยายใหญ่ขึ้น
ก็ประมาณสองสามครั้งครับ
สองสามครั้งสิบสิบสิบวันหรือเสียเท่าไหร่ฮะ
ครับผม อ่าเจ็ดถึงสิบวันครับ
เจ็ดถึงสิบวัน
ครับ แล้วแต่สภาพอากาศครับ
แล้วสภาพอากาศถ้าฝนฟ้ามาก็
ก็พ่นไม่ได้ก็ต้องรอ
พ่นไม่ได้ก็ รอไปก็กลายไปเป็นสิบวัน
ครับผม ครับ
ถูกไหมครับสิบวันพ่นแล้วเอาเลยผมพาดผ่านไปเลยก็แล้วกันว่า พอหลังจากนั้นนะครับปีที่พอผมมาตอนมันเท่ากระป๋องนม
ครับผม
ผลผลิต
ผลผลิต
ไอ้เก้าสิบต้นของเรานะ่ะมันออกกี่ต้น
อ่าออกอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าต้นครับ
เจ็ดสิบห้าต้นครับท่านครับได้ทั้งหมดถามเป็นตันเลย ได้กี่ตันครับ
ตอนนั้นได้อยู่ประมาณหกตันครับ
หกตันก่อนหน้าย้อนไปปีหกสองนะ มันยังไม่ออกลูกใช่ไหมครับหรือมันออกแล้ว
มันมันออกแต่แต่แต่ผมยังไม่ได้รู้รู้จักคู่หูครับ
ตอนนั้นได้กี่ตัน
ตอนนั้นได้ สามตัน
เจ็ดสิบห้าต้นนี่เหมือนกัน
ครับ
เอาละครับเราหยุดกันที่นั่น แล้วมาเริ่มบำรุงใหม่เนี่ย เพื่อที่จะได้ผลผลิตในปีหกห้าเนี่ย เมื่อพฤษภาเสร็จสิ้นไปนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมถามวิธีการบำรุงตอนที่ผมไม่อยู่แล้วไม่ได้เจอกันเลยเนาะ
ครับ
บำรุงยังไงครับ
ก็ใช้เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานนะครับ ฉีดพ่นไปที่ใบนะครับ เพื่อฟื้นสภาพใบครับ ใบนี้ใบเขาจะเขียวเข้มแล้วก็ใบโตครับ
นี่มาถึงหลังจากพฤษภามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้นเดือนมิถุนา
ครับ ช่วงฟื้นต้นนะครับ
ชนฟื้นต้นเราก็เริ่มปฏิบัติอย่างนี้
ครับผม
ส่วนผสมยังไงครับ
สามร้อยซีซีเหมือนเดิมครับ
ไคโตซานสามร้อยซีซี
ครับ ตอนนี้ก็สองช้อนก็ได้ครับ
เวอร์แพน สองช้อนเด็กนะ
ครับผม แล้วแต่
โอ้สองช้อนลูกนมลูกนะ
ครับ ครับผม
นี่เป็นการฟื้นฟูต้นถูกไหมครับ
ครับผม
ตอนนั้นมันลักษณะต้นที่หลังจากเก็บผลผลิตไปแล้วเนี่ยต้นมันเป็นยังไงครับ
ก็ ช่วงปลายยอดจะเป็นก้านธูปนะครับ
อ๋อ
แล้วก็พอพอพอเราตัดแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ครับ ก็ก็ฉีดเลยครับ เริ่มฉีดไปเจ็ดวันถึงสิบถึงสิบวันนี่แหละครับ
ตัดแต่งนี่หมายความว่า
ตัดแต่งกิ่งให้ให้ให้ใบเขาใบเขาห่างๆมีแสงเข้าได้ครับ
ตัด อ๋อเราทำให้เกิดมีแสงเข้าไปยังต้นได้นะครับ
ครับ เพื่อกระตุ้นการแตกใบอ่อนด้วยครับ
กระตุ้นการแตกใบอ่อนอีกด้วยนะครับ
ครับผม
พอหลังจากนั้นเนี่ยโรคที่มันค้างอยู่มันมีไหมครับโรคอะไรภัยต่างๆมันมีไหมตอนนั้นนะ
อ่าก็มีนิดหน่อยครับ
มันเป็นโรคอะไรครับ
พวกราน้ำค้างครับ พวกราน้ำค้างติดอยู่ตามใบครับ
ก็มี
ก็มีครับ
เราก็ใช้วิธีการฟื้นฟูด้วยสูตรนี้นะครับสองช้อนนมลูกนะครับ
ครับครับ ครับ แล้วก็
เวอร์แพน แล้วก็สามร้อยซีซีไคโตซานผสมน้ำสองร้อยลิตร
สามร้อย ครับ ครับผม
แล้วก็ฉีดพ่นวิธีฉีดพ่นในฉีดยังไงครับ
สองครั้งแรกผมจะฉีดทางใบก่อนครับ ครั้ง
ทั้งใบข้างนอกนี่นะฮะ
ครับผม ครั้งที่สามจะฉีดใต้ท้องกิ่ง แล้วก็
ใต้ท้องกิ่ง
ครับ ข้างในทรงพุ่มครับ
ข้างในทรงพุ่มกี่วันครั้งในการฉีดพ่นสูตรนี้ครับ
ก็เจ็ดถึงสิบวันเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ครับ
มากี่เดือนครับ
จนจนกว่าช่วงสะสมอาหารจนกว่าเขาจะออกดอกนะครับ
ก็ไปออกดอกก็จะไปประมาณพฤศจิกาถูกไหมครับ
ก็ธันวาเนอะครับอาจารย์ครับ
ธันวานู่นนะฮะพฤศจิกาธันวาก็บำรุงไปถึงตรงนั้นเลย
ครับผม
เจ็ดถึงสิบวันนี้บำรุงไปถึงตรงนั้นเลย
ครับ ครับ แต่ว่าเราเราเราดูที่ที่สภาพต้นเราด้วยครับ ถ้าเขาปกติเราก็ไม่ต้องฉีดบ่อยก็ได้ครับ
โอเค
ครับ
แล้วถามว่าติดดอกเป็นยังไงบ้างครับเอาไปถึงติดดอกเลย
เอาถึงติดดอก
ครับ
ช่วงช่วงสะสมอาหารนะครับ ผมจะผมจะฉีดใส่ใส่ใส่ตัวนี้
ไคโตซาน
<laughs> ครับ ตัวนี้ประมาณสี่ร้อยซีซี
สี่ร้อยซีซีเอาเพิ่มมาอีกแล้วนะ
ครับแล้วก็ตัวนี้สามช้อน
สามช้อนนมลูกอีกแล้วนะฮะนะครับแล้วก็น้ำสองร้อยลิตรเหมือนเดิม
ครับ ครับ ครับ
พอตรงนั้นมันติดดอกมันทำให้ช่วยติดดอกไหมครับ
พอ ครับพอพอเห็นเป็นไข่ปลาตาปูแล้ว ผมจะใส่ครึ่งขวด
อ๋อตอนนี้พอพอดอกมันเริ่มเป็นไข่ปลาตาปูแล้วถูกไหมครับไข่ปลาตาปูแล้ว
ครับ ครับ เริ่มเริ่มเราเริ่มเห็นนะครับ
เริ่มเห็นแล้ว
ครับผม
นะครับเราจะทำไงอีกครับตอนนั้น
ตตอนนั้นผมจะผสมเข้มกว่าเดิมครับ ผมจะใส่เป็นครึ่งขวดต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครึ่งขวดน้ำสองร้อยลิตรและนี่เท่าไหร่ครับ
ครับ ครับครึ่งซองครับ
ครึ่งซองแล้วมันเป็นยังไงอีกครับตอนนี้เล่า
อ่าพอแล้วมันก็พอเราฉีดพ่นไปพ่นพ่นใต้ท้องกิ่งนะครับ
ครับ
พอเขาเริ่มโตขึ้นเป็นเหยียดตีนหนู
อย่าตีหนูละ
ครับ เราก็เริ่มลดลงครับ ก็ลดลดส่วนผสมลงแล้ว
อ๋อ
แล้วแต่การดูแล
พอเป็นเหยียดตีหนูเราลดลงไปเท่าไหร่อีกแล้วครับทีเนี้ย
ครับ ก็เป็นสามร้อยซีซีเหมือนเดิมครับ
เหรอฮะ
ครับ
ตัวนี้ตัวนี้สามร้อยซีซี
ครับครับ ตัวนี้ก็เป็นสองช้อนเหมือนเดิม
สองช้อนอ๋อก็กลับไปอันเดิม
ครับ กลับไปครับกลับไปเหมือนเดิม
ก็ไปเว้นช่วงไข่ปลาตาปูเท่านั้นนะครับ
ครับช่วงช่วง ครับพูดง่ายๆก็คือช่วงช่วงจะติดดอกนะครับ
อ่า
เราเราต้องคล้ายๆกับเปิดตาดอกครับ
เปิดตาดอกอ่า
ครับผมเราใช้เข้มเข้มหน่อยครับ
แล้วตอนนั้นเรื่อง เรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรมันมีไหมครับ
ก็นิดนิดหน่อยหน่อยๆครับ
ครับส่วนใหญ่เป็นอะไรครับ
ครับ ก็จะเป็นพวกเพลี้ยไฟพวกเพลี้ยแป้งครับ
เพี้ยแป้ง
ครับ
ไอ้ตรงนี้เราเราเราต้องดูแลเพิ่มเติมยังไงไหมครับ
ก็จะก็ดูแลเป็นบางครั้งครับ ถ้าเห็นเราก็ฉีดยาฆ่าแมลง
ต้องมีบ้างเนาะ
ครับต้องมีบ้างครับ
ครับผมเพื่อให้ไล่เขาไป
ครับ
นะครับไม่ถึงกับทำให้พอเห็นก่อนก็รีบซะก่อน
ครับครับผม
ก่อนที่จะมาเรียกเพื่อนเขามาถูกไหมครับถ้าเรียกเพื่อนเข้ามาเยอะเราจะป้องกันไม่ทันนะครับหลังจากปีหกสองถูกไหมครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
หกสองได้สามตัน
ครับ
เจ็ดสิบห้าต้นปีหกสามนะครับเจ็ดสิบห้าต้นเท่าเดิมถูกไหมครับ
ครับผม
ขึ้นมาที่หกตัน
ครับ
ตอนเนี้ยปีที่เราบำรุงมาถึงพฤษภาหกห้าเนี่ย
ครับผม
นะครับออกทั้งหมดกี่ต้นครับออกเป็นผลผลิตทั้งหมดกี่ต้น
เก้าสิบครับ
เก้าสิบต้น
ครับผม
เพิ่มมาเป็นเก้าสิบต้นก็เกือบทั้งหมดเลยสิครับ
ครับผม
หุยมันทำให้ทุกต้นเลยเหรอครับ
ครับผม ไม่เป็นอยู่ต้นเดียวครับ
ไม่เป็นอยู่ต้นเดียวพี่น้องมีมีเก้าสิบต้นนะครับไม่เป็นอยู่ต้นเดียวแล้วไอ้ที่ก้านยาวเป็นไหมครับก้านยาว
ครับ ก้านยาวเป็นครับ เป็น เป็น เป็นสามต้นครับ
เป็นสามต้น
ครับผม
โอ้โห
พอดีช่วงนั้นฝนฝนตกอีกสองต้นเขาไม่จับ
ก็ ไม่จับ
ครับ
อ๋อฝนตกพอดีแล้วเราไปพ่นแล้วก็ไม่จับพอดีนะฮะ
ครับ ครับผมครับ
ต้นอายุเกือบเจ็ดปีเนี่ยมันติดต้นละกี่หน่วยกี่ผลกัน
ร้อยห้าลูกครับ
โอ้โหท่านอายุเจ็ดปีต้นละร้อยห้าลูกเนี่ยผมมา
ก็มีมีมีเยอะสุดนะครับร้อยห้าลูก
ร้อยห้าลูกแล้ว เฉลี่ยแล้วครับ
เฉลี่ยลงมาก็จะมีเก้าสิบแปดสิบ เยอะสุดหกหกสิบถึงถึงห้าสิบเนี่ยครับเอาไว้เยอะสุด
เหรอครับ อ๋อแต่ร้อยห้าลูกนั้นแล้วก็เอาเหลือให้แค่กลัวต้นมันจะโทรมเกินไป
ครับ ครับมี ใช่ครับใช่
เอาเหลือไว้แค่ห้าสิบถึงหกสิบลูก
ดูครับดูที่ว่าไม่ครับร้อยร้อยกว่านี่จะไม่มีไม่เยอะ
ก็เอาไว้อย่างนั้นด้วย
เอาไว้อย่างนั้นเลยครับ
โอ้ หมายความว่าไม่เขี่ยทิ้งเลยไม่แต่งลูก
ไม่ครับ เพราะว่าต้นที่เอาไว้เขาเลี้ยงลูกดีมาทุกปีครับตั้งแต่เป็นมาเลยดูดูที่ต้นด้วยครับ
เราดูยังไงครับว่าความแข็งแรงของเขาอะ
ก็ดูที่ใบที่กิ่งครับ แล้วก็ตั้งแต่เขาเป็นดอกออกมากิ่งเขาจะสมบูรณ์ครับไม่ไม่เป็นโรคไม่ไม่มีเชื้อราไฟท็อปไม่ไม่ไม่ไอ้นี่ครับกิ่งหนึ่งเขาจะมีอยู่สี่ห้าลูกครับ
อ๋อ อ๋อพี่นนท์พูดมาถึงตรงนี้ ต้นแต่ละต้นไอ้ที่ไว้สองต้นน่ะก็ร้อยกว่าลูก
ครับ
แล้วไม่ยอมเอาทิ้งเลย
ไม่ครับ
ร้อยกว่าลูกน้ำหนักแต่ละลูกเนี่ย
สามกิโลขึ้นก็มีครับ
นะฮะ
ครับเพราะเพราะปีที่ผ่านมาลูกเขาเยอะเขาจะเขาจะไม่ไม่ใหญ่มากครับ
อ๋อ
ก็พอดีกับ ตลาดเขาต้องการด้วยครับ
ก็ถือว่าเขาเรียกว่าลงกล่องเนาะ
ครับผม
สามกิโลสามกิโลครึ่งสี่โลเลยนะฮะถึงห้าโลถูกไหมฮะเขา
ครับใช่ครับ ครับก็มีลงมาที่ร้อยกว่าลูกอ่ะจะมีสองโล ครับ
อ๋อ
ครับสองโลสองโลห้าอย่างนี้เยอะครับ
ก็ก็ถือว่าตกตกเอาตกไซส์ไหม
ไม่ครับ
ไม่ไม่ตกไซส์อีกนะก็คือยังอยู่ในใน
ครับ
range เขาอยู่นะในในกลุ่มเขาอยู่
ครับ ครับ
และน้ำหนักนี่ก็ถือว่ารูปทรงรูปทรงเมื่อกี้พูดถึงหนัก
สวงสวยมากรูปรูปทรงสวยครับ
สวยเลย
ครับ
ตามเผ่าพันธุ์เขาเลยนะ
ครับ
แล้วมีมีประเภทแบบที่มันเป็นเขาเรียกอะไรตะโค้งตะเข้อะไรมีไหม ไม่มีนะ
ไม่มีแต่จะมีต้นไหนที่ที่ลูกมันน้อยมันลูกมันพอดีกับต้นมันจะลูกใหญ่ครับ
อ๋อก็คือ
มีห้าโล
ฮาโลเขาใหญ่ไป
ห้าโลกว่าครับผม
แต่ไม่ไม่รูปทรงไม่เสีย
ไม่เสียครับเต็มภูเหมือนเดิมครับ
ก็ยังเป็นรูปทรงนั้น โอ้เต็มภูมิเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
แล้วก็รสชาติล่ะครับ
หวานมันกรอบครับกรอบนอกนุ่มใน
ตามที่ นะฮะ
ครับผม
แหมเมื่อกี้ตอนนั่งคุยกัน <laughs> ข้างนอก ช่างนนท์บอกว่ามีคนมาดูและมีคนชิมแล้วบอกว่าสวนของเราเป็นยังไงนะครับ
หวานมากครับ
นะครับ
ครับรสชาติหวานมาก
เป็นทุเรียนตรงตามที่เราต้องการไหม
ครับผม
นี่คือทุเรียนภูเขาไฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่เขาไปมาจะต้องมาซื้อที่พี่นนท์
ครับผม
ถูกไหมครับพี่นนท์ครับแล้วก็ไอ้เก้าสิบต้นเนี่ยมันได้กี่ตันละปีเนี้ยพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อได้อยู่ประมาณ สิบสี่ตันครับ
โอ้ย คาดการณ์ไว้อย่างนี้ใช่ไหม
คาดผมคาดการไว้สิบตันครับ
สิบตัน
ครับ
นี่เลยความคาดการณ์มาตั้งสี่ตัน
ครับเพราะว่า ดูแลไปแล้วคิดว่ายังไงก็เงินล้าน
อ่าเฮ้
ครับพอดีก็เลย เกินคาดครับ
เกินคาด
ครับผม
ช่างนนท์ครับแหมพอเห็นผลผลิตปีนี้ตั้งสิบสี่ตันนะครับแล้วก็เก้าสิบต้นไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าไม่เป็นแค่สามต้นเท่านั้นเองนะครับ
ครับผม
ผมอยากถามว่า คือเกษตรกรเราเนี่ยเป้าหมายมันเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้น ปีหกหกอ่ะ สิ้นพฤษภาหกหกอ่ะ คาดการณ์ว่าทั้งหมดเราเนี่ยนะครับอายุก็เจ็ดปีกว่าเนาะ
ครับ
เราจะได้สักกี่ตันครับ
ว่าจะเอาให้ได้สักยี่สิบครับอาจารย์
โอ้โห
<laughs> ผมจะดูจะได้หรือเปล่านะครับ
เฮ้ย
<laughs> ต้องดูที่คู่หูแล้วครับ
ถ้า อันแน่
ว่าเขาจะทำงานหรือเปล่า
ครับ ท่านนนท์ครับขนาดเนี้ยบริษัทเนี่ยได้มีเพิ่มมาเขาเรียกสามเกลอ
ครับผม
ซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์ทางดินนะครับแล้วก็ตราหญิงเกษตร
ครับ
หลักของเขาก็คือมีจุลินทรีย์ที่สามารถทำหน้าที่ในการปกป้องนะครับดูแลพื้นที่ที่เขาปุ๋ยเหล่านี้โรยไปถึงนะครับก็จะมีจุลินทรีย์ซึ่งไปทำหน้าที่ในการ ทำอาณาจักรแล้วไม่ให้จุลินทรีย์อื่นที่มันเป็นโรคร้ายอ่ะ
ครับผม
เข้ามาทำลายที่ว่าพวกไฟทงไฟท็อปอ่ะเขาก็จะไปช่วยควบคุมตรงนั้นด้วย
ครับ
พี่นนท์ได้ทราบเรื่องนี้มาบ้างไหมครับ
ครับก็ พอพอรู้บ้างครับ
ครับ แล้วพี่นนท์คิดว่าจะนำมาช่วยเหลือในการที่จะดูแลสวนเรายังไงครับ
ก็แน่นอนครับ ต้องนำมาใช้อยู่แล้วครับ ให้ครบสามเกลือครับ
ไง นี่จะนำจะมาใช้เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ก็เร็วๆนี้นะครับ
เร็วๆนี้นะครับ
ครับผม
ช่างนนท์ก่อนหน้านั้นน่ะ ผมลืมถามไป ว่ามันช่วยลดต้นทุนของช่างนนท์อย่างไรบ้าง ในการที่เรามาใช้คู่หูมหัศจรรย์นะครับ
ครับลดลดมากครับ แต่ก่อนใช้เคมีอันไหนเขาว่าดีก็ซื้อมาซื้อมาครับแล้วก็พอพอผลผลิตเราได้ไม่เต็มที่
ครับ
เราก็ ไม่เหลือครับ เหลือนิดหน่อยๆมันใช้ทุนเกินครับ
ครับเอาอย่างนี้ในตอนปีที่ยังไม่เจอกันน่ะตอนนั้นเราใช้ต้นทุนสักเท่าไหร่ครับในการใช้พวกเคมีช่วยใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีอะไรต่างๆนะครับ
หมดไปแสนกว่าบาทเหมือนกันครับ
แสนกว่าบาท
ครับ
พอมาใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยต้นทุนเราลดไปขนาดไหนครับในปีหกสามที่ว่ามาใช้ใช้กับทุเรียนตอนเท่ากับกระป๋องนมครับ
มันก็ก็ลดลงครับแต่แต่ลดลงพอประมาณอยู่ครับ
ครับ คิดเป็นสักเท่าไหร่ดีครับจากแสนหนึ่งเหลือสักเท่าไหร่ครับ
ก็เหลือประมาณเก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่นลดลงมาหมื่นละ
ครับผม
หลังจากนั้นมาสองปีที่ไม่เจอกันเนี่ยเราใช้ไปเท่าไหร่ครับ
ก็
ในปีที่ผ่านมาในการบำรุงได้มาสิบสี่ตันนะครับ
อ๋อก็ ก็ลดอยู่ครับ แต่ผมต้องดูก่อน <laughs> ดูที่บัญชีก่อน
ดูก่อน
เพราะว่า
ครับ
ไอ้ผมรวมรวมไปอ่ะมัน มันมีทั้งต้นมันใหญ่ขึ้นเราก็ต้องโยงครับ โยงเชือกโยงอะไรมันมันบวกขึ้นมาด้วย ไม่ใช่ว่าเฉพาะพวกพวกนี้ครับ
อ๋อ
ครับผม
ดังนั้นต้นทุนด้านนี้เนี่ย
ครับผมก็เลยไม่ยังไม่ได้หักครับ
ครับดังนั้นต้นทุนด้านนี้ก็หมายความว่าโดยความรู้สึกของเราเนี่ยและโดยความเป็นจริงเนี่ยมันลดอยู่แล้ว
ลดอยู่แล้วครับ
ส่วน
ถ้าถ้าลองใช้เราจะรู้ครับว่ามันมันลดจริงๆครับ
เอาล่ะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับ ท้ายที่สุดคงทราบแล้วว่านั่นคือ ช่างนนท์นะครับซึ่งอยู่ที่เนี่ยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเขานั้นมีความมั่นใจนะครับในการใช้อย่างไรนั้นเรามาฟังกันดูไหมครับว่าความมั่นใจที่เกิดจากหัวใจของช่างนนท์นะครับเขามีความมั่นใจต่อคู่หูมหัศจรรย์แล้วก็สามเกลออย่างไรเรียนเชิญช่างนนท์ครับ
ครับผม ก็คือใช้ใช้นะครับ ถ้าเราไม่ลองใช้เราจะไม่รู้ครับ ผมใช้มาแล้ว คู่หูมหัศจรรย์ดีจริงครับ
สั้นๆนี่แหละครับ
สั้นๆครับ ไม่รู้จะอธิบายไงครับ ก็
ถูก
ก็ดีอยู่แล้วครับ
<laughs> ก็ดีอยู่นะครับนี่ครับ ภาษาช่างจริงๆครับก็ดีอยู่นะครับนะเพราะว่าสั้นๆจากหัวใจคนที่เป็นช่างเป็นนักการเกษตรเนี่ยครับเขาพูดอะไรเขาพูดด้วยความซื่อใสถูกไหมครับด้วยจากหัวใจจริงๆแต่ผมอยากจะบอกว่าสโลแกนสำคัญนั้นคือมันลดต้นทุน
ครับผม ลดต้นทุน
เพิ่มผลผลิต
เพิ่มผลผลิตครับ
นะ ครับแล้วก็ที่สำคัญครับไม่มีสารพิษเจือปน สำคัญกว่านั้นอีกครับเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืนนี่คือสโลแกนของคู่หูมหัศจรรย์และก็สามเกลอด้วยแม้วันนี้ต้องขอขอบคุณช่างนนท์เป็นอย่างสูงครับ
ครับผม ครับ
ที่ได้ให้มาเป็นวิทยาทานแก่เพื่อนพ้องผองเพื่อนด้านการเกษตรนะครับที่ปลูกทุเรียนภูเขาไฟด้วยกันและถ้าท่านใดสนใจก็ถามมาที่ช่างนนท์มาเยี่ยมเยียนกันมาซื้อทุเรียนที่เรียกว่ารสชาติดีที่สุดนะครับของช่างนนท์กันที่นี่ทุเรียนภูเขาไฟวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวจะไปติดตามทุกๆสวนที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์และสามเกลอนะครับปุ๋ยอินทรีย์ตราหญิงเกษตรต่อไปวันนี้ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ว่าพัน
เวิร์แพนหญิงเกษตร
หญิงเกษตร ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
นี่
รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมายเวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร เร่งต้นเร่งผลเร็วไว ที่เกือบเช้าตายกลับงอกงามดี